สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการที่จะทำอย่างไรให้เราเป็นเศรษฐีได้ แล้วก็มีความมั่งคั่งสุทธิที่เพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนและแต่ละปีนะครับ และหลายคนคิดว่าการที่จะเป็นผู้มีความมั่งคั่งสุทธิได้เนี่ยคุณจะต้องนำเงินไปลงทุน ซึ่งจริงๆแล้วการลงทุนก็ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของการที่จะเป็นคนร่ำรวยได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเป็นคนร่ำรวยได้นั้นเคล็ดลับอยู่ที่ว่าคุณบริหารจัดการการเงินได้ดีมากเท่าไหร่ต่างหากล่ะครับจริงอยู่ที่การลงทุนจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายทางการเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลงทุนในสัดส่วนที่มากจนเกินไปโดยที่ไม่ได้มีการสำรองเงินฉุกเฉินไว้หรือว่าบริหารค่าใช้จ่ายในแต่ละวันได้ไม่ดีพอนั้นสุดท้ายแล้วคุณอาจจะต้องเอาเงินลงทุนของคุณนั้นกลับออกมาใช้แล้วตอนที่คุณเอามันออกมามันก็อาจจะกำลังขาดทุนอยู่ทำให้แทนที่คุณจะไปสู่เป้าหมายทางการเงินได้เร็วมากขึ้นมันกลับทำให้คุณไปได้ช้ามากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าวิธีการอย่างไรที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการการเงินของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น วันนี้มี4คำถามที่จะนำมาถามกับคุณผู้ฟังนะครับแล้วคุณผู้ฟังก็ตอบกับตัวเองนะครับว่าคุณตอบคำว่าใช่กับทุกคำถามที่เราจะนำมาถามกันในวันนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดคุณตอบว่าใช่ในทุกๆข้อผมเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพการเงินที่แข็งแรงอย่างแน่นอนคุณเป็นคนที่มีความมั่งคั่งสุทธิที่อยู่ในระดับที่ดีมากๆอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครที่ยังตอบไม่ได้ในทุกๆข้อนะครับตอบใช่เป็นส่วนใหญ่เนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่มีสุขภาพการเงินที่ดีพอสมควรนะครับแล้วก็พยายามที่จะฝึกต่อไปเพื่อในที่สุดคุณจะได้เป็นคนที่มีความมั่งคั่งสุทธิเพิ่มขึ้น หรือใครเนี่ยยังไม่ได้ตอบใช่สักข้อเดียวนะครับสำหรับ4ข้อที่จะนำมาถามกันในวันนี้เนี่ยก็ให้คุณค่อยๆเริ่มฝึก เพื่อที่คุณจะได้ตอบใช่ไปกับทุกคำถามใน4คำถามที่เราจะนำมาถามกันในวันนี้ครับ คำถามเหล่านี้นะครับผมได้มาจากหนังสือชื่อว่าเศรษฐีข้างบ้านหรือว่า The Millionaire Next Door นะครับที่เขียนโดยดร.โทมัส เจ. สแตนลีย์แล้วก็ดร.วิลเลียม ดี. แดนโกนะครับ และหลายคนคิดว่าการลงทุนเพียงอย่างเดียวจะทำให้คุณไปสู่เป้าหมายทางการเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นจะทำให้คุณมีฐานะทางการเงินมากยิ่งขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะครับแต่ว่าเศรษฐีทุกๆคนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีการบริหารจัดการการเงินที่ดีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วต่างหากนั่นแหละคือเคล็ดลับของผู้มีความมั่งคั่งในสหรัฐอเมริกาที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะนำมาเผยแพร่ให้ได้ฟังกันนะครับ คำถามข้อที่1ที่จะนำมาถามกันในวันนี้นะครับแล้วคุณก็ตอบกับตัวเองว่าคุณเนี่ยใช่หรือไม่กับคำถามนี้คำถามข้อแรกก็คือว่าในครัวเรือนของคุณเนี่ยคุณทำงบใช้จ่ายในทุกๆปีหรือไม่พูดง่ายๆก็คือว่าคุณเนี่ยรู้หรือไม่ว่าค่าอุปโภคบริโภคของคุณในแต่ละปีหรือแม้กระทั่งในแต่ละวันของคุณเนี่ยใช้จ่ายไปกับอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าเสื้อผ้าหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวันกับคุณ พูดง่ายๆก็คือว่าเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยนะครับเกินกว่า 54% จะทำรายรับรายจ่ายนั่นเอง นี่คือคำตอบของการที่จะทำให้คุณเป็นคนร่ำรวยครับ คุณต้องตอบกับตัวเองว่าใช่หรือไม่ คุณมีการทำรายรับรายจ่ายอยู่เป็นประจำหรือไม่ คุณอาจจะมองว่าการทำรายรับรายจ่ายนั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แต่ผมมองว่าทุกๆวันนี้เนี่ยทุกๆคนสามารถทำรายรับรายจ่ายได้ง่ายกว่าสมัยก่อนด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าแม้ว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายในแต่ละวันเนี่ยที่มีรายการยุ่งยากซับซ้อนมากแค่ไหนคุณก็สามารถทำผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะคำนวณทุกอย่างให้เราเบ็ดเสร็จเลยด้วยซ้ำคุณเพียงแค่กรอกรายการออกไปว่าคุณมีรายรับ และก็รายจ่ายในแต่ละวันเท่าไหร่ ผู้มีความมั่งคั่งในสหรัฐอเมริกาจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่ หมดไปกับค่ากินค่าอยู่ค่าเสื้อผ้าหรือค่าที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เขามั่งคั่งร่ำรวย เพราะเขาจัดการบริหารการเงินของตัวเองได้ดีในแต่ละวันที่ดีอยู่แล้ว จากการทำรายรับรายจ่ายนั่นเองนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็มีการโหลดแอปพลิเคชันเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายมาใช้นะครับ ทั้งในรูปแบบของฟรีหรือว่ารูปแบบของแอปพลิเคชันที่เสียเงินนะครับ ก็สามารถเลือกโหลดมาใช้ได้สำหรับความถนัดของแต่ละคนนะครับ คุณอาจจะค่อยๆฝึกในแต่ละวันไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงแรกๆอาจจะบันทึกรายการได้ไม่ครบสักเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยๆฝึกไปนะครับ การทำรายรับรายจ่ายเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพการเงินของเราในทุกๆวันเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆนะครับ แล้วสุขภาพการเงินในแต่ละเดือนรวมไปถึงในแต่ละปีของเราก็จะดีมากขึ้นตามไปด้วยจากการที่เราทำในทุกๆวันให้มันดีนั่นเองนะครับ ตัวผมเองนั้นนะครับจะมีการแบ่งเงินใช้ในทุกๆวันประมาณ 200 บาท ในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเป็นค่ากินค่าอยู่ทั่วไปนะครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่า 200 บาทเนี้ยผมจะใช้ในแต่ละวัน และผมก็จะบันทึกรายรับรายจ่ายในทุกๆวัน ว่าผมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในแต่ละวันไปกับอะไรบ้าง อย่างเช่นค่ากินนะครับ ถ้าเกิดมื้อเช้าผมกิน 50 บาท ผมก็จะบันทึกทันที 50 บาทนะครับ เป็นค่าข้าวเช้า 50 อาจจะเป็นกาแฟด้วย 40 ก็เท่ากับว่าตอนเช้าเนี่ยผมใช้เงินไปแล้วประมาณ 90 บาท ผมก็จะรู้ว่าผมเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ที่ 200 เราใช้ไปแล้ว 90 แสดงว่าเราเหลือ 110 บาทที่จะใช้ในวันนี้ เราก็มาดูว่าช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยเราจะทำอย่างไร ให้มันไม่เกินงบประมาณที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ การจดบันทึกรายรับรายจ่ายนี่ก็จะทำให้เราเนี่ยมีสติในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าบางวันเนี่ยก็อาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ บางวันอาจจะใช้เกิน 200 บาทบ้าง บางวันอาจจะใช้น้อยกว่า 200 บาทบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดเราจดรายรับรายจ่ายเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถประมาณการหรือว่าคาดการณ์ได้ว่าเราจะทำอย่างไรให้เราไม่ใช้เกิน หรือว่าใช้เกินก็อาจจะไม่เกินมากจนเกินไปนะครับสำหรับงบประมาณหรือว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ว่าจะใช้ในแต่ละวัน นี่แหละครับคือเคล็ดลับที่กว่า 54% ของผู้มีความมั่งคั่งในสหรัฐอเมริกาเขาทำก็คือทำรายรับรายจ่ายในทุกๆวัน เพื่อที่แต่ละปีเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาหมดค่าใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง วันนี้ใครที่ยังไม่ได้ตอบใช่กับคำถามแรกนะครับ ก็อย่าลืมเริ่มต้นที่จะทำรายรับรายจ่ายของคุณได้แล้วนะครับ รับรองว่าคุณเนี่ยจะมีวินัยทางการเงินมากยิ่งขึ้น อีกมากๆเลยนะครับ จากวิธีการง่ายๆ โดยการโหลดแอปพลิเคชันเกี่ยวกับรายรับรายจ่าย ที่สามารถโหลดฟรีได้ในมือถือเนี่ยมาใช้ครับ ลองดูครับ ข้อที่2นะครับคำถามข้อที่2ถามว่า คุณรู้หรือไม่ว่าในแต่ละปีเนี่ยครอบครัวของคุณใช้จ่ายไปกับค่าอาหาร ค่าเสื้อผ้า แล้วก็ค่าที่อยู่อาศัยเท่าไหร่ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยนะครับ เกือบ 1 ใน 3 หรือว่าประมาณ 72.4% นะครับตอบว่าใช่คือ ผู้มีความมั่งคั่งสุทธิในสหรัฐอเมริกาในระดับที่สูงเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าในแต่ละปีเขาหมดค่าใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง มันก็เป็นผลพวงมาจากข้อแรกนั่นเองนะครับที่เขารู้จักจดรายรับรายจ่ายในทุกๆวัน ทำให้ในแต่ละปีเนี่ยเขาจะต้องกลับมาดูนะครับรายรับรายจ่ายของเขาว่าทั้งปีเนี่ยหมดไปกับค่ากินค่าอยู่เท่าไหร่หมดไปกับค่าเสื้อผ้าเท่าไหร่หรือว่าหมดไปกับค่าใช้จ่ายอื่นๆที่อาจจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ยเท่าไหร่ ตัวผมเองก็มีการใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะครับในทุกๆปีเนี่ยผมก็จะมีการดูว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละปีเราใช้มากน้อยไปกับสิ่งใดบ้าง และเราสามารถลดค่าใช้จ่ายตรงไหนลงได้บ้างสำหรับปีนี้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีความมั่งคั่งสุทธิที่สูงมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างอย่างเช่นค่ากาแฟหรือว่าค่าเครื่องดื่มอื่นๆอย่างเช่นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลน้ำหวานอย่างเงี้ยนะครับผมมักที่จะ ติดตามค่าใช้จ่ายเหล่านี้ในทุกๆเดือนหรืออาจจะทุก3เดือนหรือครึ่งปีหรืออย่างน้อยๆเนี่ยผมก็จะต้องกลับมาดูใน1ปีเนี่ยเราหมดค่าใช้จ่ายไปกับตรงนี้เท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งที่ผมมักจะดูอยู่เสมอนั่นก็คือค่าใช้จ่ายในเรื่องของกาแฟผมเป็นคนที่กินกาแฟในทุกๆวันหรือว่าเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งการกินกาแฟเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดสักเท่าไหร่นะครับถ้าเราจะพูดถึงว่ากินกาแฟแล้วสิ้นเปลืองหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะ มาติดตามเสมอนะอาจจะเป็นทุกไตรมาสทุก6เดือนหรือว่าทุก1ปีว่าผมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเครื่องดื่มโดยเฉพาะกาแฟเนี่ยหมดไปเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดในปีที่แล้วเนี่ยเราดื่มเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตัวเลขที่สูงเนี่ยผมก็จะมาวางแผนแล้วว่าเราจะทำอย่างไรให้เดือนนี้เนี่ยเราลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของกาแฟลงหรือว่าตลอดทั้งปีเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ค่าใช้จ่าย ในเรื่องของเครื่องดื่มโดยเฉพาะกาแฟของเราลดลงผมอาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดช่วงไหนเราดื่มกาแฟนอกบ้านมากเกินไปแก้วละ 40-45 บาทเนี่ยมันทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายไปกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะผมก็จะทำการลดค่าใช้จ่ายลงโดยที่บางวันเนี่ยอาจจะมีการชงกาแฟ ชนิดผงนะครับกาแฟร้อนดื่มเองที่บ้านบ้างเพื่อลดค่าใช้จ่ายตรงนี้อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างสำหรับตัวผมเองที่ใช้เทคนิคนี้อยู่นะครับก็คือว่าผมเนี่ยรู้ว่าในแต่ละปีเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอะไรเท่าไหร่บ้างทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะวางแผน ปรับลดลงได้ไหมสำหรับค่าใช้จ่ายที่อาจจะไม่ได้จำเป็นอย่างเช่นค่ากาแฟ หรือว่าค่าใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่งที่ผมมักจะเป็นกังวลนั่นก็คือว่าค่าใช้จ่ายในการรับประทานอาหารนอกบ้านก็คือการกินบุฟเฟ่หรือว่าการกินมื้อใหญ่ๆเป็นการฉลองวันครบรอบต่างๆที่ผมกินกับแฟนนะครับเราก็จะดูว่าเรามีการกินบุฟเฟ่มากน้อยแค่ไหนในแต่ละปีแล้วเราสามารถที่จะลดมันลงได้หรือเปล่านะครับรวมไปถึงเครื่องดื่มอย่างเช่นแอลกอฮอล์อย่างนี้นะครับเราหมดไปกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเท่าไหร่สามารถที่จะปรับลดได้หรือไม่ อย่างเช่นค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารที่เป็นค่าใช้จ่ายในการรับประทานอาหารนอกบ้านกินบุฟเฟ่เนี่ยถ้าช่วงไหนเรารู้สึกว่าเราเริ่มกินเยอะไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะลดลงได้เพราะว่าการกินบุฟเฟ่ไม่ได้ถือว่าจำเป็นในการใช้ชีวิตครับเราอาจจะกินเพื่อตอบสนองความสุขในชีวิตบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดมันมากไปมันก็อาจทำให้เรามีปัญหาทางการเงินได้นี่ก็เป็นการยกตัวอย่างว่าคุณสามารถที่จะลดรายจ่ายบางอย่างลงได้ถ้าเกิดคุณรู้ว่าในแต่ละปีเนี่ยครอบครัวของคุณจ่ายไปกับค่าอาหารค่าเสื้อผ้าค่าที่อยู่อาศัยรวมไปถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆเท่าไหร่นี่ก็คือคำถามข้อที่2นะครับว่าคุณรู้หรือเปล่าในแต่ละปีคุณใช้จ่ายไปกับอะไรบ้างถ้าคุณตอบใช่แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีการทบทวนรายจ่ายของตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็พิจารณาที่จะปรับลดในอนาคต คุณก็จะเป็นคนที่บริหารจัดการการเงินส่วนตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณยังตอบว่าไม่ ก็ให้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ ให้ติดตามการใช้จ่ายของคุณในทุกๆเดือน ทุกๆไตรมาสหรืออาจจะครึ่งปี หรือว่าในทุกๆปีอย่างน้อยคุณก็ต้องกลับมาดูแล้วว่า คุณหมดไปกับค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละปีนั่นเองครับคำถามข้อที่3นะครับ คุณมีเป้าหมายประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน ประจำปี หรือแม้กระทั่งตลอดชีวิตของคุณเกี่ยวกับการเงินหรือไม่อย่างไรนะครับ ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ และหลายคนเนี่ยไม่ค่อยที่จะกลับมาดูตัวเองว่ามีสถานะทางการเงินเป็นอย่างไร ไม่ได้มีการวางแผนไว้ในแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าสถานะการเงินของเราเนี่ยดีแค่ไหนหรือว่าย่ำแย่แค่ไหนนั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณทราบได้ว่าคุณมีสถานะทางการเงินที่ดีหรือว่าแย่นั่นก็คือว่าคุณจะต้องหมั่นจดบันทึกว่าคุณมีทรัพย์สินเท่าไหร่ แล้วแต่ละเดือนเนี่ยทรัพย์สินของคุณเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ หรือว่าลดลงเท่าไหร่ หรือว่าแม้กระทั่งหนี้สินนะครับ คุณมีการจดบันทึกไว้หรือเปล่าว่าแต่ละเดือน หรือว่าแต่ละปีเนี่ยคุณมีหนี้สินเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่ ตัวผมเองนั้นจะมีการบันทึกทรัพย์สินของผมไว้นะครับ และผมก็จะมาติดตามในทุกๆเดือนเลยว่าเดือนนี้เนี่ยผมออมเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ผมมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็หนี้สินของผมเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยลดลงในอัตราที่ผมพอใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจที่จะทำให้ทรัพย์สินของผมเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือน ถ้าเราทำได้ดีในทุกๆเดือนเนี่ยทั้งปีเนี่ยเราก็จะมีทรัพย์สินทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปลงทุนในกองทุนรวม ลงทุนในหุ้น หรือว่าเงินเก็บต่างๆของเราเนี่ยถ้ามันเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือน ทั้งปียังไงเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ รวมไปถึงหนี้สินเนี่ยผมจะพยายามติดตามว่าเราเนี่ยมีการชำระหนี้สินตรงเวลาหรือเปล่านะครับ แล้วก็หนี้สินของเรานั้นเนี่ยลดลงในอัตราที่น่าพอใจหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเราจ่ายตามขั้นต่ำทั่วไปเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าหนี้สินของเราเนี่ยไม่ได้ลดลงเยอะเพราะว่าหมดไปกับดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาแล้วว่าทำอย่างไรให้เงินต้นของเราเนี่ยมันลดลงได้มากกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดเรามีการติดตามหนี้สินของเราเราก็จะทราบได้ว่าอัตราหนี้สินของเราในแต่ละเดือนเนี่ยมันลดลง มากน้อยแค่ไหนในอัตราที่เราพอใจหรือเปล่า ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้มีการจดบันทึกทรัพย์สินรวมถึงหนี้สินของตัวเองเนี่ยว่าตอนนี้มีทรัพย์สินเท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่ผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเริ่มต้นจดบันทึกได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ ทรัพย์สินเนี่ยก็จะรวมทุกๆอย่างในชีวิตคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่อาจจะหักไปออมกับที่ทำงานสำหรับใครที่เป็นข้าราชการก็จะมีกบข.ที่ถูกหักไปในทุกๆเดือน กองทุนเหล่านี้คุณก็ต้องเอามารวมด้วยว่าเป็นทรัพย์สินของคุณนะครับ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะเอามันออกมาได้ตอนเกษียณก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นเงินที่เป็นของคุณอยู่ดีนะครับ ก็ต้องเอามารวมดูด้วยเนาะว่าเรามี ทรัพย์สินตรงนี้เท่าไหร่ และในแต่ละเดือนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่รวมไปถึงถ้าเกิดคุณมีการเก็บออมเป็นประจำด้วยตัวเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นฝากประจำหรือว่าใครที่ลงทุนในหุ้นทุกๆเดือน ก็อย่าลืมติดตามดูว่าผลตอบแทนในการที่ลงทุนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลทำให้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงได้ด้วย ในช่วงไหนที่เราขาดทุนหุ้นนี้นะครับมันก็จะทำให้ทรัพย์สินของเราลดลงบ้างแต่ช่วงไหนที่เราอาจจะมีผลตอบแทนที่ดีในการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ทรัพย์สินของเราเพิ่มขึ้นดังนั้นอย่าลืมจดบันทึกนะครับว่าแต่ละเดือนคุณมีทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่รวมไปถึงหนี้สินคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมมีการกู้ยืมเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดไม่ได้มีการกู้ยืมเพิ่มเนี่ยและมีการจ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจ่ายขั้นต่ำหรือเปล่าหรือมีการโปะหนี้สินหรือเปล่าทำให้อัตราหนี้สินของคุณในแต่ละเดือนเนี่ยมันลดลงในระดับที่คุณพอใจหรือเปล่าก็อย่าลืมจดบันทึกด้วยนะครับถ้าคุณติดตามเป็นประจำทุกๆวันอย่างเช่นการบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับแล้วก็มีการย้อนกลับมาดูในทุกๆเดือนนะครับว่าหนี้สินในเดือนนี้เนี่ยลดลงไหมทรัพย์สินในเดือนนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่ารวมไปถึงรายปีเนี่ยคุณก็จะมีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้นจากการที่คุณทำได้ดีในทุกๆวันทุกๆเดือนอยู่แล้วนั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับเป้าหมายที่ว่านี้นะครับจะต้องกำหนดไว้อย่างชัดเจนและทำไปเรื่อยๆตลอดชีวิตของคุณครับ ผมเนี่ยมีการคำนวณในทุกๆเดือนทุกๆปีด้วยนะครับว่าผมเนี่ยจะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วก็หนี้สินของผมจะลดลงเท่าไหร่ในแต่ละปีเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ในแต่ละปีถ้าเกิดใครที่ทำงานประจำก็จะสามารถคำนวณได้ง่ายนะครับแล้วในทุกๆต้นปีเนี่ยผมก็จะนำรายได้ที่คาดว่าจะได้รับในครัวเรือนในแต่ละปีของผมนะครับมารวมกันก็คือผมกับแฟนนะครับจะมีรายได้แต่ละปีเนี่ยเท่าไหร่ผมก็จะมีการคำนวณเลยนะครับแล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะนำรายได้ที่เราได้มาเนี่ยหักออกไปออมเท่าไหร่นะครับผมก็จะคำนวณได้ว่าสิ้นปีเนี่ยผมจะมีทรัพย์สินสุทธิเนี่ยเป็นเท่าไหร่เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่จากปีก่อนผมก็จะสามารถประมาณการได้คร่าวๆนะครับแล้วสิ้นปีเนี่ยผมก็จะมาดูว่าที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าในปีนี้เนี่ยจะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นจากการที่เราคำนวณในต้นปีเนี่ยพอถึงสิ้นปีแล้วเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่าทำได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า ทำได้ใกล้เคียงกับที่เราประมาณการไว้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับมันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยมีการวางแผนไว้แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆแล้วท้ายที่สุดเราก็จะรู้ว่าเราทำตามแผนได้หรือไม่ ถ้าเราทำตามแผนได้นะหมายความว่าคุณมีการบริหารจัดการการเงินที่ดีมากพอจากการที่คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนและทำให้ดีในทุกๆวันทุกๆเดือนจนท้ายที่สุดในสิ้นปีคุณก็มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นตามที่คุณคาดหวังเอาไว้นั่นเองนะครับ และถ้ายิ่งคุณทำได้ดีมากกว่าเป้าหมายที่คุณวางไว้นั่นแหละจะทำให้คุณเข้าใกล้ความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นไปอีกครับดังนั้นคำถามข้อที่3เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคุณเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนหรือแม้กระทั่งเป้าหมายประจำปีหรือตลอดชีวิตของคุณเนี่ยคุณจะต้องมีเป้าหมายตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วก็ทำให้ได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับข้อที่3นี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ คำถามข้อที่4นะครับสำหรับการที่คุณจะตอบกับตัวเองว่าใช่หรือไม่ใช่นั่นก็คือว่าคุณใช้เวลาอย่างมากหรือเปล่าในการวางแผนการเงินในอนาคตของตัวเอง หลายคนนะครับไม่ค่อยที่จะกลับมาสนใจทรัพย์สินของตัวเองสักเท่าไหร่ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตนะครับการกลับมาทบทวนทรัพย์สินหรือว่าหนี้สินในชีวิตของเราเนี่ยมันจะทำให้เราร่ำรวยได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรารู้จักตัวเองมากขึ้นว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงทางการเงินมากน้อยแค่ไหนคนไทยนะครับใช้เวลาไปกับโซเชียลมีเดียในประมาณ 2.48 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยของโลกที่อยู่ที่ 2.25 ชั่วโมงต่อวัน นั่นหมายความว่าเราเนี่ยใช้เวลาไปมากกว่าที่คนทั่วโลกใช้ไปกับโซเชียลมีเดียเนี่ยคนไทยเนี่ยมากกว่าคนทั่วโลกเกือบ 30 นาทีเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราเนี่ยลดระยะเวลาในการเล่นโซเชียลมีเดียลงสักครึ่งชั่วโมง แล้วเอาเวลาตรงนี้เนี่ยมาพิจารณาทรัพย์สินของคุณในแต่ละวัน มันก็จะทำให้คุณมีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้นครับ คุณอาจจะใช้เวลา 30 นาทีนี้นะครับมาติดตามทบทวนดูว่ารายรับรายจ่ายที่คุณจดในวันนี้เนี่ยคุณทำได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า ทำได้ดีหรือเปล่า ถ้าคุณยังทำได้ไม่ดี คุณก็ต้องวางแผนแล้วว่าในวันพรุ่งนี้คุณจะทำอย่างไรให้คุณทำได้ดีมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยติดตามทรัพย์สินของตัวเองในทุกๆวันนะครับว่าเราเนี่ยใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน แล้วสิ้นเดือนนี้เราจะเหลือเก็บประมาณกี่บาท ถ้าคุณใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 30 นาทีต่อวันเนี่ยมาพิจารณาเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญกับคุณ นั่นก็คือเรื่องของการจัดการการเงินส่วนบุคคล ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำได้ดีในทุกวัน ในทุกๆเดือนมันก็จะดีขึ้น และในแต่ละปีคุณก็จะมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นจากการที่คุณใช้เวลาส่วนหนึ่งในชีวิตเนี่ยมาใส่ใจเรื่องที่สำคัญกับคุณจริงๆและหลายคนนะครับหมดเวลาไปกับสิ่งต่างๆที่มันไม่ได้สำคัญในชีวิต คุณอาจจะเล่นโซเชียลมีเดีย คุณอาจจะดูซีรีส์ทางทีวีนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะกินเวลาชีวิตเราไปค่อนข้างเยอะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราควรจะตั้งสติในการบริหารจัดการการเงินของเราใหม่นะครับ เพราะว่าเรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตอยู่พอสมควร หรือว่ามีส่วนมากด้วยนะครับที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวเลยทีเดียวนะครับ มันตัดสินกันที่ตรงนี้เลยฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราสละเวลาสัก 30-40 นาทีในแต่ละวันเนี่ยมาสนใจเรื่องที่มันสำคัญกับชีวิตเราสักหน่อยเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นในหลายๆด้านจริงๆนะครับถ้าเรามีสุขภาพการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเรามีโอกาสดีๆอีกหลายๆอย่างตามเข้ามาในชีวิตเพราะโอกาสหลายๆอย่างบางครั้งเนี่ยมันต้องใช้ต้นทุนทางการเงินดังนั้นถ้าเกิดคุณมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าคุณไม่ได้เตรียมต้นทุนทางการเงินให้พร้อมคุณอาจจะไม่พร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้แต่ถ้าเกิดคุณบริหารจัดการได้ดีมากพอเนี่ยแล้วคุณมีโอกาสเข้ามาโดยที่คุณเนี่ยมีต้นทุนที่พร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับคุณจะต้องใช้เวลาอย่างมากในชีวิตของคุณในการที่จะบริหารจัดการและก็วางแผนการเงินของตัวเองในวันนี้รวมถึงในอนาคตให้ดีนั่นเองนะครับและนี่คือคำถามข้อที่4ที่นำมาถามกันในวันนี้เนาะว่าคุณเนี่ยได้ใช้เวลาไปกับการบริหารจัดการการเงินในทุกๆวันได้ดีมากพอแล้วหรือยัง และนี่ก็เป็น4ข้อนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะตอบใช่ในทุกๆข้อนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ตอบใช่ในทุกๆข้อนั่นเองนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าการเงินของผมนั้นมันดีมากขึ้นจริงๆจากคำถาม4ข้อนี้แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตอบใช่ในทุกๆข้อ แต่ตอบใช่เป็นส่วนใหญ่อาจจะ 3 ข้อหรือ 2 ข้อ ก็ถือว่าคุณมีการบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลที่ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ คุณเข้าใกล้สู่ความร่ำรวยไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว แต่สำหรับใครที่ตอบไม่ในทุกๆข้อนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้สามารถเริ่มต้นได้ในทุกๆเมื่อนะครับ ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยคุณยังไม่แก้ไขนั่นแหละคือความผิดพลาดในชีวิต แต่ถ้าคุณรู้4ข้อนี้แล้วว่าคุณตอบไม่ในทุกๆข้อเนี่ย แล้วคุณเริ่มต้นที่จะแก้ไข คุณเริ่มต้นที่จะตอบใช่ไปทีละข้อจนครบทั้ง4ข้อ ผมเชื่อว่าคุณเนี่ยจะมีฐานะทางการเงินที่ดีมากขึ้นในทุกๆวัน ทุกๆเดือน ทุกๆปี หรือตลอดชีวิตของคุณเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความร่ำรวยเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ยากนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยยินยอมให้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง ดังนั้นวันนี้นะครับเชิญชวนทุกๆคนให้มาเริ่มต้นลงมือทำได้แล้วนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ตอบใช่กับทั้ง4คำถามในวันนี้ โดยที่ผมจะขอสรุปอีกครั้งนะครับว่า4คำถามนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับคำถามข้อแรกนั้นเนี่ยคุณรู้หรือไม่ว่าในแต่ละปีคุณหมดค่าใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง ข้อที่2ก็คือว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าในแต่ละปีเนี่ยคุณมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าอาหารค่าเสื้อผ้าค่าที่อยู่หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ข้อที่3ครับคุณมีเป้าหมายประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน ประจำปี หรือแม้กระทั่งตลอดชีวิตของคุณอย่างชัดเจนแล้วหรือไม่ในวันนี้นะครับส่วนข้อที่4ก็คือว่าคุณเนี่ยได้ใช้เวลาอย่างมากในชีวิตของคุณเพื่อวางแผนทางการเงินในอนาคตของตัวเองแล้วหรือไม่นั่นเอง และนี่ก็เป็น4ข้อที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่อยากที่จะมีฐานะที่ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการเงินการพัฒนาตนเอง ขอบคุณที่ติดตามเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ